สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาตามกันในส่วนของ imx นะครับ หรือ Immutable X นะครับผมนะครับ ในส่วนของราคาของ Immutable X นะครับนะครับณตอนนี้นะครับ ถ้าดูจากทรงกราฟเนี่ยนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับท่านนักลงทุนที่ต้องการถือยาวนะครับ แต่ถ้าท่านนักลงทุนนะครับ ที่ได้เข้าไปในช่วงราคาเนี่ยฮะตั้งแต่นะฮะเดี๋ยวผมจะ mark โซนไว้ก่อนนะครับปึ๊บนะฮะนะครับนะครับ ตั้งแต่หนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ แล้วก็หนึ่งจุดสี่นะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดนะครับ ก็เป็นช่วงราคาที่จะเรียกว่าน่าเข้าก็น่าเข้านะฮะ ถ้าสมมุติว่าราคามันไม่ถีบตัวลงไปอีกนะครับนะฮะถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยนะครับ มันสามารถที่อยู่ในทรงนี้ได้นะตตอนนี้ถ้ายังกำไรอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในทรงเนี้ยต่อไปสวิงลงต่อไปเนี่ยก็น่าเป็นห่วง แต่เมื่อไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ราคาเนี่ยนะฮะมันอยู่ในทรง pattern นี้นะครับสมมติว่าวิ่งวิ่งมาแตะอาจจะมาแตะตรงนี้สักรอบนึงนะครับ แตะในโซนรอบนึงแล้วก็มีการ break out แนวต้านของเทรนขาลงขึ้นไปได้นะครับนะก็จะเป็นอะไรที่เป็นภาพลักษณะนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับนะฮะนี่ครับประมาณนี้ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับนะฮะนี่ครับก็อันนี้ถึงจะเป็นทรงทรงขาขึ้นที่สวยนะครับ ที่สวยเพราะว่าทำไมฮะมันมีการยกนิวยกยกโลขึ้นที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ break out เทรนขาลงไปนะครับนี่ฮะก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Immutable X นะครับนี่ฮะก็จะไปเหมาะสำหรับการที่คนที่จะเล่นในส่วนของ future จะมากกว่าครับ เท่าที่ดูจากทรงนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่คือคือจะเล่นเล่น spot ก็ได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ ยังไม่มีโอกาสที่จะเล่นนะครับผมนะครับ spot หรือเป็น future ฝั่ง buy ยังไม่มีโอกาสที่จะเล่นนะครับ เพราะว่าณตอนนี้นะครับ ก็เป็นการลงลงแบบลงยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับนะลงมาเรื่อยๆครับผมนะฮะนะครับ ในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มีการสวิงกลับตัวบ้างนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมหลักก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับนะครับโมเมนตัมหลักก็ยังก็ยังลงอยู่นะครับ แล้วก็ดูนี่ฮะดูจากเส้นเทรนก็จะทราบว่ามันยังทำไมฮะเป็นเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาให้ดูนะครับนะฮะ ก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ ถ้านักลงทุนที่ต้องการเล่นในส่วนของ spot ถือยาวนะครับ ก็ยังคงต้องรอไปก่อน แต่ถ้านักลงทุนที่ เล่น future ส่วนของ ขา buy เนี่ยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ก็ควรจะไปให้น้ำหนักกับฝั่ง sell เสียมากกว่าครับ ทีนี้ sell เราจะ sell ยังไงครับผม นะฮะ sell เนี่ยเราจะ sell ยังไงครับ ก็ต้องรอให้ทำไม ราคาเนี่ยนะครับ มันมีการ อาจจะใช้ time frame สิบห้า นาทีก็ได้นะครับ หรือ time frame หนึ่งชั่วโมงก็ได้ ก็นะฮะอันนี้จะเป็นราคาของช่วงวันนี้นะครับ ตั้งแต่เส้นประเส้นนี้เป็นต้นมา ผมก็จะใช้ Fibo นะครับในการ นะครับเทียบกับ high เดิมของ ของ วันที่ผ่านมานะครับ นะครับ เอาเทียบ low เทียบ high นะครับ นะฮะก็จะเป็น นี้ก็จะได้โซน Fibo ละนะครับ ก็ ถ้าคนที่จะ เล่น buy นะครับนะฮะ จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสได้สั้นๆนะครับ แต่ถ้าท่านจะเข้า นะครับ ท่านก็เข้าได้เลย หรือท่านอาจจะไปรอ เข้าในโซน Fibo นะครับ แต่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ก็ ผมก็เคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆแล้วอย่างของ ของ Alpha นะครับ ของ Gala ของ ไอ โอ เอส ที นะครับ นะครับ ของตัว ซิล นะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดจะเล่นในช่วงสั้นๆกับตัวเนี่ยนะครับ จะต้องดูสัญญาณลักษณะไหนครับ นะก็ทำไมฮะ ก็คือต้องรอนะครับ ถ้าเกิดคนเนี่ย ถ้าสามารถเปิดโทษที เปิดได้เลยเหมือนกันนะครับ เปิด buy เปิดได้เลย แต่ว่าก็ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็คือว่า อาจจะรอรอบต่อไปนะครับ หรือว่าทำไมฮะ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดไปเล่นฝั่ง sell ดีกว่า นะครับ ทีนี้โซนที่จะ sell เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงโซนนี้ครับ จะเป็นช่วงโซน Fibo นะครับ อยู่ที่ อ่า หนึ่งจุด เจ็ดสี่หก นะครับ จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ก็ คาดว่าอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่า มันมี trend line อยู่ มันมีเทรนขาลงอยู่ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันเนี้ยนะครับ อาจจะวิ่งไปไม่ถึง นะครับ นะฮะอาจจะวิ่งไปไม่ถึงนะฮะ pattern ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าวิ่งไปไม่ถึงนะครับมา test ที่ trend line นะครับแล้วก็ลงนะครับ ช่วง ช่วงที่มันลงอะนะครับ กับเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลงเนี่ยนะก็จะเป็นช่วงที่ จะเข้า จะเข้าผมไม่ได้บอกว่าราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ด จะเป็นตัวเข้านะครับถ้ามันเกิด pattern ลักษณะนี้นะครับ ก็จะก็แถวๆนี้จะเป็นราคาที่น่าเข้านะครับผม หรือถ้าเป็นใน pattern ที่สองนะครับถ้า ทำไมฮะคือจะสังเกตเห็นว่ามันมีการทำไมฮะ low ของมันเนี่ย คือคือ low low ของมันยก low ลงตลอดใช่ไหมฮะแต่ high ที่ ที่มันยกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น high ที่มันต่ำกว่าเดิม ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็น high ที่โทษทีโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมเอาปากกา นะครับนี่ก็จะเป็น high ที่ต่ำกว่าเดิม เนี่ย แล้วก็มียกเอ่อ rebound high ขึ้นมานะครับ rebound high ขึ้นมาเป็น high ที่ต่ำกว่าเดิมทั้งนั้นเลย นะครับ ก็นะครับ นะฮะ อาจจะเป็นราคาในโซนแถวๆนี้นะครับ อีกรอบนึงนะครับ อ๋อโทษทีมันไป มันไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ ไปไป ปึ๊บ ไม่ไป ช่างยากเย็นซะเหลือเกินอ่าโอเคนะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้ผม ผมเทียบ high เทียบ high ของ ของวันนี้ไปเลยนะครับ high ของวันนะครับปึ๊บ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โซนที่มันอาจจะเข้ามานะครับก็อาจจะไปอยู่ในโซน Fibo ตัวที่สอง ก็คือ หนึ่งจุดหกแปดสาม นะครับจนถึง หนึ่งจุดเจ็ด หรืออาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะถึงแค่ หนึ่งจุดหกแปดสาม ก็เป็นได้เพราะทำไมฮะมันมีคือเราคาดการณ์ว่า เรามีโซน Fibo ที่คาดการณ์สองโซนก็จริงนะฮะแต่โซนโซนใหญ่คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ นะครับ โซนที่สองเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับที่ราคามันอาจจะสวิงตัวไปถึง นะครับอาจจะไปแตะ นะครับที่ หนึ่งจุดหกแปดสาม นะครับหรืออาจจะมีวนเวียนมาบ้างนะฮะ แต่ไม่ควรทำไมฮะ ไม่ควรเกิน ไม่ควรเกิน แต่ถ้าเกินเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกินเนี่ยก็รอดูว่ามันจะมีสัญญาณการกลับตัวในช่วงของ trend line หรือเปล่า เนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาแตะอยู่ใน อาจจะเป็นในโซน Fibo อันอันที่สองนะครับ หรือว่าแตะพอดีนะครับ แล้วทำไมฮะเกิดสัญญาณการกลับตัวก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะ เข้า sell ได้อีกเช่นกันครับผม จะเป็นจุดที่เข้า sell ได้เช่นกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน ครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนครับ สีไหนดี สีแดงนะครับ ปึ้ง ครับ จุด mark นะครับ ปึ๊บ อันอันวงกลมนี้จะเป็นจุด mark ของทิศทางสีแดงนะครับ นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์ ว่าทำไมฮะ คือถ้า sell ตอนนี้รับรองติดลบแน่นอน นะครับ ติดลบแน่นอน เราก็ต้องทำไมฮะรอรอจนกว่ามันจะเกิดสัญญาณการกลับตัวอีกรอบหนึ่งครับ ทำไมถึงไม่เน้นฝั่ง sell เพราะว่าโมเมนตัมกราฟ day นะครับสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือ sell นั่นแหละนะครับผมมันมันเป็นขาลงนะครับ มันมีสิ่งที่บ่งชี้นะครับ แต่สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันก็เข้ามาอยู่ใน oversold นะครับ oversold ละ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแท่งต่อไปเนี่ยนะครับสี่ชั่วโมงนะครับไส้แท่งเนี่ยจะ อาจจะสั้นลง ถ้าไส้แท่งสั้นลงนะครับ ถ้าไส้แท่งไส้แท่งเทียนสั้นลงอ่ะเหมือนอย่างนี้แท่งนี้นะครับ นะฮะ ถ้าท่านเข้าไปแล้วแล้วท่านยังกำไรอยู่เนี่ย ท่านออกมาก่อนครับ นี่ฮะมันอย่างนี้อันนี้ฮะ แท่งนี้นะครับไส้ยาวเลยใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บแท่งถัดไปเนี่ยนะครับ ต่ำลงมาก็จริงนะฮะแต่ไส้เนี่ยมันมันลงมันมันสั้นลงไปกว่าเดิม แสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับนั้นก็ต้อง ออกไปก่อนนะครับ ต้องออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้ามานะครับผม นะโอเคประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับ ถ้า ถ้า sell นะครับ ถ้า sell เนี่ยนะฮะถ้าเอาตามโซน Fibo อันที่สองนี้นะครับนะฮะ stop loss จะอยู่จุดไหน เดี๋ยวผมเอาโซน Fibo อันอันแรกออกก่อนครับ อ่า stop loss นะครับ stop loss เนี่ยนะฮะ ก็จะอยู่นะครับ ประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด สามห้า นะครับ หรือนะครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้มากอีกหน่อยก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผม usdt นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถามว่าแล้วจะไปปิดตรงไหนล่ะ นะครับ จะไปปิดตรงไหนล่ะนะฮะถ้าเปิดจุดนั้นนะครับ ก็ไปปิดในโซน Fibo อีกเหมือนกันนะครับ ปิดที่ นะครับ นะครับ มันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่อย่างนี้ฮะ ปิดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดสองแปด นะครับ หรือ หนึ่ง จุดโทษที หนึ่งจุดหกสองแปด นะครับ ถึง หนึ่งจุดหกห้าหนึ่ง นะครับ นะฮะ แต่ว่านะครับ ท่านถามว่าท่านสามารถ run position sell ต่อไปได้ไหม ต่อได้นะครับ ถ้ามันสามารถทะลุ ทะลุในช่วงกรอบราคานี้ลงไปได้ หรือนะครับ ทะลุแนวรับที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า ดอลลาร์ไปได้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า นะครับ นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าไหร่เนี่ย แปดสี่ ถ้าทะลุลงไปได้เนี่ย ท่านก็ run ต่อนะครับ แล้วท่านจะไปปิดตรงช่วงไหนเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วแต่ท่านเลย หรือท่านเนี่ยอาจจะไปปิดในช่วงของไส้ไส้เดิมที่มันลงมาก็คือ หนึ่งจุดห้าหก ก็ได้ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางในการเทรดนะครับสำหรับคนที่จะเทรดในวันนี้นะครับ ก็สรุปก็คือว่าคนที่จะถือยาวนะครับ ทรงกราฟเนี่ยยังไม่สวยที่จะให้เน้นลงทุนถือยาวนะครับ สาย spot ถือยาวก็ต้องรอรอกันไปก่อน รอแบบมากๆเลยนะครับ รอมากกว่าเหรียญตัวอื่นๆที่ผมได้เคยแนะนำไป ท่านที่เล่นสั้นในส่วนของ spot หรือ future ขา buy เนี่ย จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ แต่นะครับ สามารถใช้ time frame ย่อยๆเนี่ยครับอย่าง time frame สิบห้า นาที time frame ห้า นาทีนะครับ ในการเข้าเทรดได้ ก็ดูสัญญาณการกลับตัวนะครับนะฮะ แต่เวลาท่าน run position เนี่ย ท่านก็อาจจะ run ได้สั้นๆนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมหลักหรือเทรนหลักเทรนหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับผมนะฮะ ก็การที่ท่านทำทำลักษณะเนี้ยจะจะ buy หรือว่าจะเล่น spot มันก็เป็นการสวนเทรนครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรนะครับ แต่ก็เน้นเน้นน้ำหนัก ก็เลยเน้นน้ำหนักไปทางฝั่ง sell ซะมากกว่าครับ ก็ตามแผนที่ผมบอกให้ไวนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ